คุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ คลิปนี้นะคะ คือดวงของคุณนะคะ เรามาดูเรื่องปาฏิหาริย์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะแม่หมอจะขอดูตัวตนของคุณกันก่อนด้วยไพ่จิ๋วนะคะ ไพ่จิ๋วจะบอกตัวตนของคุณนะคะ ด้วยแมวเหมียวนะคะ นี่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม คุณเป็นยังไงคะ น้องแมวเหมียวนะคะ ว้าว คุณผู้ชมนะคะ คลิปนี้แม่หมอตั้งใจตั้งชื่อคลิปว่า ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอจะตั้งคลิปนะคะ ชื่อคลิปนะคะ แล้วไพ่ตัวตนของคุณผู้ชมขึ้นมาดูสิคะ ดูสิคะ King of Pentacles ดูสิคะ ราชาแห่งเหรียญ พระราชาถือเหรียญ เป็นการเงินที่มากมายมั่งคั่งนะคะ ถึงคุณจะบอกว่านะคะ ณ ช่วงเวลานี้คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินไม่พอใช้นะคะ แต่นะคะ ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ดูสิคะ ให้กล้องโฟกัสชัดๆ <laughs> เห็นไหมคะ King of Pentacles พระราชาถือเหรียญเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณแล้วนะคะ เขายิ้มมีโบสีแดงผูกที่คอนะคะ เห็นไหม คุณผู้ชมคะแม่หมอขอแสดงความดีใจนะคะ ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ ความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะ คุณผู้ชม ว้าวนะคะ ทำยังไงจะให้กล้องโฟกัสนี่นะคะ คุณผู้ชมชมชัดๆนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ เห็นไหมคะ เท่มากนะคะ <laughs> ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ แล้วมาดูกันต่อนะคะ คุณผู้ชม ว่าปาฏิหาริย์เรื่องการเงินนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้นนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะคืออะไรนะคะ ปาฏิหาริย์การเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือนะคะ มาดูกันนะคะคุณผู้ชม คืออะไรคะ ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ การเงินที่ติดขัดนะคะ8ดาบ การเงินที่ทำให้คุณมีความวิตกกังวลนะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะคะ ก็คิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะหาเงินมาใช้จากทางไหนนะคะ มันเหมือนปิดตานะคะ เห็นไหม เหมือนถูกปิดตานะคะ ถูกปิดกั้นคิดอะไรไม่ออกนะคะ เรื่องการเงินนะคะ แต่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณจะมีทางออก คุณจะมี ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ปาฏิหาริย์นั้นคืออะไรนะคะ ตัวตนของคุณมีความคิดมากนะคะ มีความคิดมาก มีความ หาทางออกไม่ได้นะคะ เรื่องการเงิน มีความทุกข์มากมายเลยนะคะ จะ พูดกับใคร จะไปติดต่อใคร จะสื่อสารกับใครก็ลำบากนะคะคุณผู้ชม แล้วมาดูกันสิคะว่า แล้วปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องการเงินนะคะ คือนะคะ เห็นไหมคะ ความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะคุณผู้ชม ไพ่มี 78 ใบนะคะ แม่หมอบอกแล้วนะคะว่า ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเห็นไหม สำรับนี้ไพ่ The Sun เขาจะไม่มีดอก ทานตะวันนะคะ แต่เขาจะเป็นพระอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็ดวงดาวที่โคจรล้อมรอบนะคะ แต่ความหมายก็คือไพ่ The Sun นั่นแหละค่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ว้าว แต่ตัวตนของคุณผู้ชมโชว์ไว้ก่อน <laughs> ไพ่ King of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญอ่ะ ไพ่ The Sun เกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณจะมี แสงสว่างนำทางนะคะ คุณที่มีความกดดันไม่มีทางออกนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงิน เมื่อไพ่ The Sun เกิดขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ คุณจะมี หนทางสว่างนะคะ มีทางออกนะคะ คุณจะได้รับ ความช่วยเหลือหรือคุณจะได้รับเงินรับโชคนะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะคะ คุณจะมีโชคการเงินเข้ามานะคะคุณผู้ชมไพ่ The Sun ขึ้นคือทุกสิ่งในคลิปนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม อ่ะมาดูสิคะคุณจะได้ รับเงินนะคะมาจากทางไหนนะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณจริงใช่ไหมคะมาดูกัน เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า เกิดขึ้นจริงภายใน1 ชั่วโมงนี้ 1 วัน 1 ชั่วโมงนะคะ 1 อาทิตย์นะคะ ไม่เกินกว่านี้นะคะ เพราะไพ่ขึ้นเห็นไหมคะ หนึ่ง ดาไอหนึ่งไม้เท้านะคะ เห็นไหมคะ คุณจะได้รับนะคะ เห็นไหมคะ ภายใน1ชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน1ชั่วโมง ภายใน1วันนะคะ และ1อาทิตย์นะคะคุณผู้ชม เขาเกิดขึ้นมา เขาออกมาพร้อมกับไพ่เดอะซันนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับโชคทางการเงินนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะได้รับเงินภายใน1ชั่วโมง 1 วัน 1 อาทิตย์นี้นะคะ ว้าวนะคะ ไพ่ดีมากเลยนะคะ คุณผู้ชมดีตั้งแต่ตัวตนเลยนะคะ เพราะคุณได้ King of Pentacles นะคะ <laughs> แล้วมาดูกันสิคะ ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินนะคะ มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ อุ้ยนะคะ คุณผู้ชม ไพ่ตัวตนของคุณผู้ชมแม่หมอบอกแล้วว่าไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญนะคะ แม้เขาจะเป็นไพ่ที่ต่างสำรับ แต่ความหมายเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้คือ King of Pentacles คือพระราชาถือเหรียญนะคะ ส่วนไพ่ยิปซีใบนี้เห็นไหมคะ Queen of Pentacles คือราชินีถือเหรียญเขาเป็นคู่กันนะคะคุณผู้ชม แม่หมอบอกแล้วว่าถ้าทำเรื่องปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริงทุกคลิปนะคะ และจะเกิดขึ้นกับตัวของแม่หมอก่อนทุกครั้งนะคะ ที่แม่หมอทำคลิปนะคะ รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะคุณผู้ชม ปาฏิหาริย์ก็คือคุณผู้ชมจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องการเงิน เกิดขึ้นจากคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ คู่ของคุณจะนำเงินมอบเงินมอบโชคดีโชคลาภให้กับคุณนะคะ <laughs> ว้าวนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้รับเงินจากคู่นะคะ ปาฏิหาริย์คนรักของคุณนั่นแหละค่ะ ว้าวว้าวค่ะ ผู้ชม ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ ที่ไพ่ต่างสำรับกันจะออกมานะคะ ตรง <laughs> เห็นไหมคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันเลยนะคะ เป็นคู่รักที่เหมาะสมกันนะคะ ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นนะคะ แบบปาฏิหาริย์นะคะ คุณผู้ชม <laughs> แต่ว่าดูกันต่อนะคะ คุณผู้ชม แล้วปาฏิหาริย์เรื่องการเงินนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ไพ่ใบนี้ ไม่ใช่สำรับเดียวกันเดี๋ยวแม่หมอ ขอหยิบออกเอาใหม่นะคะ เขาลงมา <laughs> อ่ะไพ่ปาฏิหาริย์ใบต่อไปนะคะคุณผู้ชม วิ The World ค่ะคุณผู้ชมคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ ทางออนไลน์ได้นะคะ การติดต่อสื่อสารทางไกลต่างประเทศจะนำมา ชึ่งวาซาน <laughs> ซึ่งเงินทองทรัพย์สินเงินทองโชคลาภนะคะ จะนำความโชคดีมาสู่คุณนะคะปาฏิหาริย์ก็คือนะคะคุณผู้ชมจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะจากการสื่อสารจากคนทางไกลนะคะจากคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ จากการสื่อสารทางโลกโซเชียลนะคะทางออนไลน์ทุกชนิดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ จะนำมาซึ่งโชคลาภนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะมาดูปาฏิหาริย์ใบต่อไปที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันเลยนะคะคุณผู้ชม อุ้ย ไพ่เขาลื่นมากค่ะคุณผู้ชมไพ่ใหม่นะคะ ไพ่ใหม่นี่แหละค่ะจะนำความโชคดีมาสู่คุณนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ ไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชม จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะนำความโชคดีมาสู่คุณนะคะคุณผู้ชม สิ่งที่คุณขอพรไว้นะคะ จากพระแม่นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะคะ พระแม่อุมานะคะ ทุกทุกท่านทุกพระองค์เลยนะคะ จะนำความโชคดีมาสู่คุณจะนำ สิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์เรื่องการเงินนะคะ มา เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะคะ สิ่งที่คุณขอพรไว้นะคะ กับเทพที่เป็นเพศหญิงนะคะพระองค์แม่ทุกๆพระองค์นะคะคุณผู้ชม พระแม่รัศมีได้นะคะคุณผู้ชม พระแม่รัศมีพระแม่อุมานะคะ แล้วก็พระแม่ธรณีนะคะ ทุกพระองค์เลยนะคะจะนำโชคลาภจะนำปาฏิหาริย์ดีๆมาสู่คุณค่ะ ว้าวไพ่6ใบดีหมดทุกใบเลยนะคะ มาดูกันปาฏิหาริย์ไพ่ใบต่อไปคืออะไรคะมาดูกันนะคะ ว้าว คุณผู้ชมรับพลังงานดีๆ บวกๆนี้เลย รับทันทีเลยนะคะ รับทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม ไพ่ไม่น่าเชื่อว่าไพ่สองสำรับจะออกมาตรงกัน เห็นไหมคะ ไพ่คู่ขึ้นนะคะ ไพ่สำรับจิ๋วออกมาก่อนนะคะ ตัวตรงคุณผู้ชมคือคิงถือเหรียญนะคะ พระราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ แล้วสำรับนี้นะคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญนะคะ พระราชากับพระราชินีนะคะ เขาเป็นคู่กันนะคะ ไม่มีความบังเอิญนะคะ คุณผู้ชม ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องการเงินก็คือ อ๋อแม่หมอว่าดินรั่วแล้ว <laughs> ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือนะคะ ปาฏิหาริย์จากคู่นะคะ คุณจะได้รับ เงินจากคู่ ของคุณนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือ จากคู่ของคุณนะคะทำให้คุณมีฐานะ ทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ความร่ำรวยมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ว้าว คู่ดีนะคะ ได้คู่ดีด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม ในสำหรับปาฏิหาริย์เรื่องการเงินนี้นะคะแม่หมอยังไม่เห็นไพ่ที่ไม่ดีเลยนะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม ปาฏิหาริย์เรื่องการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สามไม้เท้าค่ะ จะมีคนติดต่อสื่อสารมาจาก ทางต่างดินต่างแดนนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะมีโชคการเงินจากการสื่อสารกับ ทางออนไลน์นะคะเนี่ยขึ้น2ใบแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์ คุณผู้ชมจะมีโชคนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเงินจากการ ติดต่อสื่อสารนะคะ จะมีคนติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ว้าวว้าวค่ะ มาดูกันอีกนะคะคุณผู้ชม แล้วจะมีอะไรอีกคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ จะมีคนมามอบเงินให้คุณนะคะ ถึงประตูบ้านเลยนะคะ เห็นไหมคะมาแล้วค่ะ มาพร้อมเหรียญนะคะ เป็นอัศวินนะคะ เขาควบม้ามาแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะนำเงินมามอบให้คุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเงินนะคะ คุณผู้ชมอยู่บ้าน แต่จะมีคนมามอบเงินให้คุณผู้ชมถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นั่นคือปาฏิหาริย์ค่ะ แล้วแม่หมอจะมานะคะ สรุปให้คุณผู้ชมนะคะ3ใบ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ เรื่องการเงินที่ดีที่สุดขึ้นกับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แม่หมอจะอธิษฐานจับไพ่นะคะ3ใบนะคะ สรุปให้คุณผู้ชมนะคะ ขอเป็นไพ่ที่ดีที่สุด เงินที่เยอะที่สุดนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตที่สุดนะคะ สาธุนะคะคุณผู้ชม ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงนะคะ Page of Wands นะคะ King of Wands นะคะ The Fool นะคะ อ๋อนะคะ ไม่ใช่นะคะ มาขยายกันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมได้ไพ่ ขอขยายทั้ง3ใบเลยนะคะ ว่าบุคคลทั้ง3ท่านนี้นะคะ จะนำปาฏิหาริย์เรื่องการเงิน อะไรมาสู่คุณนะคะ เพราะเขาคือไพ่บุคคลนะคะ จะมีคนนำ ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมาให้คุณนะคะ คุณผู้ชม 9ถ้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับนะคะ จะมีโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะคะ ว้าว คุณผู้ชมคะ บุคคลทั้ง3คนนี้ บุคคลทั้ง3คนนี้ นะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณทั้ง3คนเลยนะคะ ว้าว มาดูกันค่ะ 1ดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ จะมีบุคคลนะคะ ทั้ง3คนที่คุณรอ คุณอาจจะรู้ดีก็ได้นะคะ ในชีวิตของคุณ คุณรอเงินจากเขาอยู่นะคะ แล้วปาฏิหาริย์ก็คือ บุคคลทั้ง3ท่านนี้นะคะ จะนำเงินมามอบให้คุณทั้ง3ท่านเลยนะคะ เห็นไหมคะ 1ดาบ คุณจะได้รับเงินทั้งหมดนะคะ คุณจะได้รับโชคจากบุคคล3ท่านนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาคืออัศวินถือถ้วยนะคะ เขาจะนำโชคลาภมาสู่คุณ ม้าเขาวิ่งมาแล้วนะคะ คุณผู้ชม ยกถ้วยโชว์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับโชคลาภจาก เพศ เป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชม เป็นบุรุษนะคะ เป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ เห็นไหมคะ อัศวิน เขาจะเป็น King of Wands นะคะ คนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ มีฐานะความมั่นคงทางการเงินนะคะ ร่ำรวยนะคะ มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงร่ำรวยนะคะ เขาเป็นคนรวยนั่นแหละค่ะ <laughs> จะมีคนอัศวินขี่ม้าขาวมามอบโชคลาภให้คุณนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชมรอรับแบบสวยๆนะคะ ว้าวนะคะ คุณผู้ชมคะแม่หมอขอจบนะคะด้วยคลิปนี้ด้วยไพ่อัศวิน <laughs> ขี่ม้าขาวนี่นะคะ ความบังเอิญไม่มีจริงนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยคุณได้ทันเวลานะคะ เรื่องการเงิน คุณผู้ชมน้อมรับเลยนะคะ เรื่องจริง <laughs> จะเกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชม ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ คุณจะมีอิส <laughs> บอกว่าถืออีกแล้ว คุณจะมีอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ มาช่วยเหลือคุณด้านการเงินนะคะ คุณผู้ชม รับพลังงานบวกๆดีๆนี้ไปเลยนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ